ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากลูกสาวคุณหมอกุลเดชนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
มา เยี่ยมเยียนนะคะ
ใช
แล้วก็
่
มาทำศัลยกรรมเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือเรามาแชร์ประสบการณ์กัน
อือฮึค่ะ
นะคะหลังจากที่แปลงเพศกับคุณหมอไปแล้วเนาะนะคะ
อือฮึ
น้องลิซ่าก็มาจากไหนลูก เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนลูก
โอเคค่ะ
หนู
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือ ลิซ่านะคะมาจากประเทศลาวค่ะอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะก็คือมาเป็นเพศกับคุณหมอกุลเดชแล้วก็ติดต่อมาจากแม่นกก็คือไปศึกษาข้อมูลมาในเว็บในอะไรก็คือตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าการแปลงเพศกับคุณหมอกุลเดชก็คือมีข้อดีหลายๆอย่างเนาะก็คือไม่ได้แยโมแล้วก็ สวยแล้วก็ มีหลายๆอย่างต้องเข้าไปศึกษาดูเพราะว่าลิซ่าก็
อย่าเพิ่งลิซ่าค่ะ เท่าที่แม่ดูประวัติลิซ่าเนี่ยลิซ่าแปลงเพศมาทั้งหมด1
อืม ค่ะ
ปีกว่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แปลงเพศมาเนี่ย หนูแยงโมไหมลูก
ไม่ได้แย่เลย <laughs> จริงๆไม่
ไม่แยงเลยเหรอ
ไม่ได้แย่จริง
มันมีคนบางคนไปแอบแยงนะลูก แต่หนูแอบแยงไหม
ๆอืม
เอาความจริงสารภาพไหมแอบแยงไหม
ก็คือถ้า สองครั้ง
เคยแอบแยง แล้วหนูรู้ไหมลูกว่าเทคนิคของคุณหมอไม่ต้อง
<laughs> ใช่
แล้วหนูแยงทำไมอะคะ
แต่ว่า แต่ก็เกิดความกังวลก็ต้องแย่ไหมอ่ะเพราะว่าเห็นหลายๆคนต้องแยโมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สาวประเภทสองที่แปลงเพศมาทุกคนจะแยโมหมดถ้าไม่แยก็คือ อะไรนะกีจะตันไส
กลัวตันกลัวตัน
้
แล้วปรากฏว่าหนูแยงแล้ว
ก็คือ ปรากฏว่า แย่แล้วมัน
ครั้งแรกได้กี่นิ้วจำได้ไหมลูกจำได้ไหมคะ
ครั้งแรกก็คือได้3 นิ้ว
3 นิ้วแล้วกังวลปะ3
ใช่ค่ะ
นิ้วนี่คือกังวลไหม
กังวลหลังจากนั้นก็ปรึกษาแม่นกแม่นกว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปแล้วก็มีอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็จะลึกขึ้น
แล้วมันก็จะลึกปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้4 นิ้วกว่าๆเลยค่ะนี่4.5 นิ้ว 5 นิ้ว
4 นิ้วจุดห้าแล้วเคยรับไซส์สูงสุดได้กี่นิ้วลูก
ใช่
เอาพูดง่ายๆอ่ะไม่ต้องสูงสุด
ไซส์อ่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆว่าทะลุทะลวงไหม
ไซส์อ่ะไซส์อะรับได้ทุกไซส์จะเป็นไซส์บิ๊กเบิ้มอะไรก็รับได้ไซส์
รับได้หมด รับได้หมด
ก็ ไซส์
อ่ะแล้วทำไมตอนนั้นหนูกังวลว่า3
รับได้ จริง
นิ้วหนูจะรับไม่ได้ตอนนั้นหนูแบบว่าคุยกับแม่แบบเหมือนหนูแบบกังวลเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ใช่เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนาะปรึกษาเพื่อนสาวสาวไปเป็นสองหลายคนเขาบอกว่าต้องได้แยไซส์
ทำ
S ไซส์ M ไซส์ L อะไรทำไมอย่างเงี้ยก็เลยลองเอาไซส์
อืม
M มาดูก่อนมันก็ได้แล้วลองไซส์ L ไซส์
ค่ะค่ะค่ะ
XL ก็คือ จบ
ได้หมด
ได้หมดไม่เป็นปัญหา
แล้วสรุปหนูแค่ลองแล้วจากนั้นก็ไม่ต้อง
ใช่ ใช่ก็คืออยากรู้ไงว่ามันได้ จริงไหมอย่างเงี้ย
แล้วจริงไหมคะกับคำพูดที่เขาบอกที่แม่พูดแล้วคุณหมอพูดตลอดเลยว่ายิ่งใช้งานยิ่งลึกจริงไหมคะ
ใช่จริงเลยค่ะอันนี้การันตีให้เลยค่ะไม่ได้โกหกก็คือ จริงๆค่ะใช้งานมาแล้ว
แล้ว เดี๋ยวแม่ถามหนึ่งนิดนึงว่าแล้วหนูฟินไหมลูก
อือฮึ มี
ฟินไหม
บอกได้เลยเนาะตรงนี้มีความรู้สึกฟินเสียวแล้วก็มีอารมณ์แล้วก็ที่สำคัญมีน้ำด้วย
อุ้ยมีน้ำด้วย
เสร็จด้วย ใช่ก็คือตอนที่เราอ่ะมีอะไรกับแฟนตอนที่เรามีอารมณ์แฟนเรามีอะไรกับเรามันจะมีน้ำมีแบบไม่ต้องใส่เจลเลยนะดิฉันไม่ได้ใส่เจลเลยเอาจริงๆไม่ได้ใส่เจลเลยก็คือมีน้ำออกมาหลังจากนั้นอ่ะก็มีอะไรกับแฟนแล้วก็แบบไม่ต้องใส่เจลเลย
ค่ะค่ะ เอาคนอื่นเขาใส่เจลกันนะลูก อืม อืม
ก็คือเลิศ
เอาล่ะ
นี่ก็ยังตกใจอยู่ยังแบบไปบอกกับเพื่อนว่าเอ้าทำไมเรามีน้ำของเพื่อนไม่มีอะไรเงี้ย
เอาล่ะอันนี้แม่นกขออนุญาตที่จะอธิบายเรื่องของการมีน้ำหรือไม่มีน้ำเนาะนะคะ
เออ อืม
คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ
ค่ะ
แบบพอถูกสิ่งเร้าหรือแรงกระตุ้น
อืม
อารมณ์ทางเพศเนี่ยมันจะช่วยบิ้วในส่วนของความรู้สึกที่ปล่อยให้สารเนี่ยมันหลั่งออกมาเป็นสารหล่อลื่นตรงนี้นะคะ
ใช่ ความรู้สึก ใช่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 
บางคนเนี่ยก็สามารถที่จะหลั่งออกมาได้เยอะนะคะ
ใช่
น้ำหล่อลื่นก็ได้เยอะ แต่โดยบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เลยหรืออาจจะไม่มีนะคะ
ใช่ ใช่อาจจะไม่มี
แต่ก็ต้องขออธิบายก่อนว่าไม่ใช่ทุกเคสไปที่จะเป็นแบบน้องลิซ่า
อือฮึ
ที่ว่าจะมีน้ำเยอะอะไรอย่างนี้แต่ส่วนตัวแม่นก
ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่มี แต่หนูถือว่าโชคดีนะคะ
โนโชคดีถือว่าโชคดีจริงๆ
โชคดีโชคดีโชคดี
ก็คือไม่ได้โกหกก็คือสาบานได้ก็คือมีน้ำแล้วก็เยอะมาก
ค่ะ เอาเป็นว่าลิซ่ามีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่แบบเป็นคนลาวพูดภาษาแบบเวียงจันทร์ภาษาบ้านเราเลยพูดได้เลยค่ะให้เพื่อนๆฟังเนาะนะคะ
อ๋อโอเค โอเค ก็เอาพูดภาษาเวียงจันทน์เลยเนาะ
เออค่ะค่ะคุณลูกลาว
อยากจะชวน ลิซ่าอยากจะเชิญทุกคนเนาะหรือว่าหมู่ที่ว่ากำลังตัดสินใจแบบอยากมาแปลงเพศกับ อยากแปลงเพศเนาะก็อยากให้เลือกบ่อนหมอกุลเดชเพราะว่าย้อนหยังย้อนว่าเฮาเฮ็ดอยู่นี่นะมันดีแล้วก็บ่ได้แย่หมู่แล้วก็มีหลายอย่างที่ว่าลิซ่าเว้ากับแม่นกไปเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ อยากให้ไป ไต่ตองเบิ่งดีๆแล้วก็ ตัดสินใจเนาะถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจผิด แล้วมันจะเฮ็ดให้ชีวิตเรา บ่โอเคแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจถูกเราจะแบบ รู้สึกแบบโอเคกับชีวิต อือฮึ
หนูเอาคำพูดแม่มาแล้วเอาพูดคำพูดคุณหมอมาเลยนะที่คุณหมอพูดในบทสัมภาษณ์ว่า
ใช่ ใช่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 
ชีวิตของสาวประเภทสองคนหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าเลือกคุณหมอผิดตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ ใช
คือ่มันก็ผิดตลอดไปเลย
คุณหมอ มันก็ผิด มันก็จะทำให้เราจิตตกไปเลยแล้วก็
ไม่ได้เลย
ใช้ชีวิตยากมากในการใช้ชีวิตอืม
อืม ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
นมมันทำกี่ครั้งก็ได้
ใช่แต่แปลงเพศก็คือ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะอืม
จมูกกี่รอบก็ได้
อืมค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายนะคะเดี๋ยวแม่นกก็จะทิ้งทางติดต่อไว้นะคะ ช่องทางติดต่อแล้วก็ขอบคุณน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณแม่นกเหมือนกันนะคะ
ที่แบบว่ามาแล้วก็ไม่ลืมกันเนาะนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ฝากบอกมาด้วยนะคะว่าสวยอย่างปลอดภัยสวยด้วยฝีมือคุณหมอกุลเด่ชนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ ใช บ๊ายบายค่ะ